ที่เทียนตั้งพอดีนะหลวงตา
อืม
นั่นแหละตรงนั้นแหละที่พระผุดขึ้นน่ะ
หลังนี้เสร็จ
เดี๋ยวจะขึ้นมาเอง
ไม่ตอนนั้นเลย เหมือนอย่างเมื่อวานเลยที่หันข้างหลัง
อันนี้จุดจุดที่ผุดนะครับ
ใช่ใช่
จุดที่ผุดอยู่ตรงนี้เนาะ ก็น่าอัศจรรย์อยู่นะครับ ก็ค่อยๆผุดขึ้นมานะ
จะ ถึงจะเอาไปเอาไปโดยดีใจเนาะ ถึงไปวางบนหัวนอน
พระพระองค์นี้เนี่ยเป็น
เป็นพระราชการสร้าง เป็นเป็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสร้างนะแต่ไม่รู้รัชกาลไหน
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
หลายร้อยเลย
อืม
สองร้อยขึ้น
ครับ
สองร้อยขึ้น
ทำไมทำไมทำไมถึงได้ มีมีองค์พระผุดขึ้นมาแต่ก่อนบริเวณนี้เป็นอะไรแบบไหนครับ
ตอนนี้เป็นโรงเรียน
ตรงนี้เป็นโรงเรียน ตรงนี้เป็นโรงเรียน ใช้คำว่าก่อสร้างตรงนี้เป็นปูนแล้วเป็นขี้ปูนแล้ว เด็กเอ่อโยมคนงานก็เดินเทปูนกัน แล้วก็มีทรายผุดขึ้นมา มีทรายผุดขึ้นมาแล้วหลังจากนั้นพุทธองค์ท่านก็ลอยขึ้นมา ที่เขาสันนิษฐานกันไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี
ไม่ต่ำกว่าสองร้อยปี แต่เป็น
เป็นพระ ราชการสร้างอ่ะแต่ไม่รู้ว่าสมัยไหน ไม่รู้ราชการองค์ไหนสร้าง
แล้วแต่ก่อนบริเวณนี้เป็นเป็น
ตรงนี้เป็นมันเป็นป่าช้านี่ตรงนี้
ป่าช้าเก่าเหรอ
ใช่แล้วก็โรงเรียนโรงเรียนติดอยู่ตรงนี้ ฝั่งโน้นก็เป็น เป็นเมนเป็นป่าช้าแบบนี้แหละ แต่มันรกกว่านี้ อืมจะรกกว่านี้
ก็คือว่าบริเวณนี้เป็นที่ โรงเรียนแล้วก็เป็นที่โรงเรียนเก่าเป็นวัดเก่าด้วย
ตรงใส
แล้วก็เป็นป่าช้าด้วยใช่ไหม
เป็นป่าช้าด้วย
อืม
เป็นป่าช้า
ครับ แล้วคิดว่าไปอยู่ในดินได้ไงครับ คิดว่าองค์พระไปอยู่
ไม่รู้นะฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันก็ไม่รู้
แล้วหลังจากนี้จะทำแบบไหนต่อเอาไว้
เอาไว้ก็เอาไว้บูชาที่วัด
บูชา
ให้ประดิษฐานอยู่ที่วัดนี้
ตอนนี้เจอทั้งหมดกี่องค์ครับ
องค์หนึ่งแต่ที่
ที่ผุดขึ้นมาตอนนี้องค์เดียว
องค์เดียวแต่ที่นั่งกรรมฐานเห็นยังอยู่อีกองค์ แต่เขามาให้ เขาบอกจะขึ้นมาเอง หลังจากที่ฉันสร้างศาลาหลังนี้เสร็จ เกิดเกิดเกิดปาฏิหาริย์คือคือแขนยกไม่ขึ้น ล้าวทั้งตัว ต้องมาอัญเชิญใหม่ พออัญเชิญใหม่แล้วก็หายเลย หายเลย
สิ่งอัศจรรย์
เออหายเลย
ขอโชคขอลาภมั้งไหมครับกับองค์พระ
ถามว่าให้ไหมสามงวดติด
สามงวดแล้วเหรอ
อืม สามงวดติด
สามงวดติดแล้วนะมีชาวบ้านละแวกนี้
ใช่ที่เขาถูกกันนะนะ
ถูกกัน
คือบ้านอย่างทำน้ำตาลอยู่เหรอ โอ้ยว่าจะตั้งไปที่นั่น
บอกรวยแล้ว
ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินแต่เสียงขีด
เป็นเดือนแล้ว ไม่ถึงสองเดือนหรอก
ไม่ใช่ ขอร่วมกับสายแล้ว ขอร่วมเล็กเล็กนี่ซื้อยัง
น่าจะเป็นวันพระเนาะวันนั้นนะ
ครับ
ค่ะก็เทปูนก็เทกันอยู่ในหลายคนก็มาแปดคน
เหรอ
ก็ไปมาทีนี้ก็อีกคนหนึ่งก็ยืนอยู่ตรงนี้ว่ามันมีอะไรมันแค่ว่าขึ้นมาแบบว่าเป็นแบบผุดขึ้นมาคล้ายๆว่ามี เอ่อคล้ายๆว่ามันมันนั่นขึ้นมาเรื่อยๆขึ้นมาเรื่อยๆ
มันเป็นเสียงใช่ไหมครับตอนแรก
ไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะไม่ได้เป็นเสียงคือผุดขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนที่ว่ามีตัวอะไรแบบมันจะขึ้นมาออกมาจากในรูอะไรอย่างนั้นนะ
อ๋อเหมือนกับค่อยๆ
ค่ะ
ขึ้นมาเหรอ
ค่ะ
อืม
แล้วค่อยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก็มาตั้ง
เอาเหรอ
ค่ะขึ้นตั้งเลยแล้วก็น้องเขาเห็นเห็นก็เลยก็ให้แฟนเขาไปหยิบขึ้นมานะคะ แล้วก็
อืม
ก็ให้หลวงพ่อ
อืม
ให้หลวงพ่อไป
เราก็ทำงานทำงานอยู่ในวัดเนี่ยฮะทำงานก่อสร้างอยู่ในวัดเนี่ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะทำงานในวัดเนี่ยค่ะค่ะใช่ค่ะ
ช่วงที่เจอนี่เป็นเวลาประมาณเท่าไหร่
ช่วงที่เจอนั้นประมาณ ตีสิบเอ็ดนะคะตีสิบเอ็ด
ช่วงช่วงสิบเอ็ดโมงเออช่วงสิบเอ็ดโมงอะนะช่วงสายๆอืมโอเคตอนนั้นอยู่กันกี่คนประมาณกี่คน
ช่วงเช้าค่ะ ค่ะ ค่ะ แปดค่ะแปดคนค่ะ
เหรอ เราเราเรามีความเชื่อไหมหลังจากที่เราเจอแล้วเราคิดว่ามันมันแปลกมันอะไรแบบไหนบ้าง
แปลกค่ะเชื่อเพราะไม่เคยเห็นมาก่อนเนาะ
อืมอยู่ๆแล้วมันก็ค่อยๆโผล่ขึ้นมา
ค่ะ ค่อยๆขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยขึ้นมาเรื่อย
ตกใจไหมตอนนั้นเราตกใจไหม
ก็ไม่ตกใจก็ดีใจเนาะไม่ตกใจเพราะว่ากับพระผุดขึ้นมาเนาะ แล้วก็เออเราดีใจเออเห็นเออใช่ไม่เคยเห็นนะเราก็เลยขึ้นมาก็ให้
อืม ก็ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยหรือเปล่า
ค่ะค่ะก็เลยก็เอามาก็พอว่าหยิบขึ้นมาก็เอาไปล้างล้างที่ก๊อกน้ำตรงนี้เนาะเอาล้าง
ครั้งแรกเลยนะที่เจอ ครับ
ไอ้น้องเขาไปล้างล้างก็ เอาพอดีของพ่อมาก็ ถวายหลวงพ่อไป
ครับครับ อ๋อมีชาวบ้านถูกหวยสามงวดแล้วเหรอ
อืม
มันก็สามงวดติดต่อกันแล้ว
อ่านโยมเอ้ย
ปัญหาต้อง
แล้วที่ตูดวะ
เมื่อกี้รอเลยนะคะรอสี่โมง
รอสี่หนึ่งห้า แต่ก็ยังไม่เห็นเลยใช่ไหม
เก่าอยู่นี้